เรรัน channel เย้
โอ้ วัวพี่เรเยอะมากเลย มีกี่ตัวเนี่ย
กี่ตัว
เยอะมาก โอ้มันแย่งกันกินอ่ะ
ผม
ฮะ ย่าไปแล้ว ย่าหวีกลับแล้ว
บาบาบา ทำฉันเหรอ ฉัน
อ่าบรรยากาศยามแลงครับผม อ่าพาลูกมาให้อาหาร งัวน้ำครับตัดหญ้ามันกินครับผม
ย่ามัน
ฮะ อะไรนะ
ว่ามัน
เออ
นี่